เอารถยนต์ไปทุกปลาให้ โอ้ยมีผัวแล้วเหรอ เออก็มีผัวเมื่อวานเนี่ย
แอดเรียกไม่ถูก
ถ้ามีกระดองเจ้าตรงนั้น
อ๋อใช่หมึกกระดองอยู่ทางนู้นเนาะ <laughs> ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่
ไม่ใช่เนื้อเนื้อมันจะเยอะเนื้อหนาเนื้อหนา
อ๋อครับ
<laughs> ตัวใหญ่เลยครับ นี่แอดมินนะครับพามาที่ตลาดแห่งนี้นะครับเดี๋ยว มาอัปเดตราคาปลาราคาอาหารทะเลสด นะครับที่นี่ก็เป็น ตลาดของ ข้างกรุงไทยนะฮะ โอเคครับ ธนาคารกรุงไทยนะฮะตลาดแห่งนี้ก็มีอาหารทะเลอาหารสดนะในช่วงเย็น เดี๋ยวแอดมินพาเดินเข้าไปอัปเดตราคากันด้านในเลยนะครับไปครับไปไปกันเลยครับ ครับก่อนไป ข้างในตลาดก็เดี๋ยวผ่านร้านมะม่วงเดี๋ยวหามะม่วงไปกินก่อนโลนะครับมะม่วงช่วงนี้ออกเยอะมากเลยโลยี่สิบบาท ครับไม่แพง พวกอาหารทะเลสดกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาดู ที่ก็เป็นกุ้งใหญ่นะครับมีโลละสองร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยนะครับ นี่ก็เป็นแผงกุ้ง สดกัน วันนี้เรามาอัปเดตกันนะครับ กับ อาหารทะเลสดนะครับ ที่ตลาดนะครับข้างธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็เรามาชมกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาชมมีกุ้งใหญ่เลยนะครับ ขายดีนะครับเลย
ไหมจ๊ะ
นี่ก็หัวปลาดุกนะครับ
คนเหรอคะ
มีหอยด้วยนะครับ
หมดแล้วค่ะเหลือแค่นี้
แพ็คเป็นถุงถุงละห้าสิบนะครับ
ไปแม่โทรมาอาลูกให้ตังค์ไว้แล้ว ทำไมจ๊ะ เดี๋ยวอะไรดีคะ นี่เก้าสิบจ้ามันจะเป็นโลร้อยสี่จ้า ตัวที่ทำอยู่บ้างด้วยนะคะนี่มันเขา อะไรนะทำงง
ผมไม่รู้จำไม่ได้เลยว่าเบอร์อะไร
เอาเมื่อกี้บอกเอามาให้เลือกเอาอะไรดูก่อน เดี๋ยวอะไร ได้เนื้อสอง ไปหั่นเองดีกว่านะเพราะว่ามันหั่นง่ายแต่แล้วหัวก้างค่ะ
สั่งที่นี่ก็ แม่ค้าทำให้เสร็จเลยนะสำหรับร้านนี้นะครับ ทั้งแร่ทั้งบัง เดินมาดูแผงนี้นะครับ โอ้ปลาโอใหญ่เลยนะครับ มีปลาโอไซส์ใหญ่ แล้วก็ปลาโอไซส์เล็ก นะครับ
นะคะ อ๋อแล่เนื้อ ค่ะ เอาแต่ที่เล่น เราขอบคุณนะคะ
ไม่มีครับ นี่ก็ปลาตาโตนะฮะ เป็นปลาเค็มนะฮะเป็นชิ้นเลยนะครับ ปลาแดดเดียวน่าจะเป็นปลาทะเล หมึก นะครับโอ้วันนี้หมึกขึ้นเยอะนะฮะ โลสองร้อยสี่สิบตัวใหญ่กระดอง ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าจะมีแต่ปลาปลาโอเยอะหน่อยนะฮะช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพายุเข้านะ เป็นช่วงพายุเข้า ปลาใหญ่ๆก็ ยังไม่เห็นมีแววนะ
ไม่ได้ไปเที่ยวเขาเหรอ
นี่ก็เป็นปลาเค็มนะฮะ ปลาอินทรี ได้ วันนี้ปลาเล็กๆเยอะนะฮะปลาใหญ่ๆไม่ค่อยมี แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงนี้นะครับ พายุเข้าด้วยนะฮะ ก็เรือก็คงไม่ได้ออกไปหาปลาพอสมควรบรรยากาศพายุเข้า
ฮะ
นี่ก็เป็นปลาทูนะฮะ สองตัวยี่สิบ
เนื้อห้องนั้นตังหนึ่งพัน
แต่ปลาทูนึ่ง
พันยี่สิบ เอาให้อ่ะขอบคุณค่ะ คุณน่ารักกว่าให้แล้วแถมตังค์ด้วย
นี่ก็เป็นปลาแห้งนะครับ เดี๋ยวเราเดินชม ของปลากันเรื่อยๆนะครับ วันนี้มาที่ตลาดข้างกรุงไทยนะ เป็นตลาดปลา ปลา อัปเดตราคานะครับโอ้น้องหมูกุ้งวันนี้เยอะเลยนะมีทั้งกุ้งขาวกุ้งเล็กกุ้งใหญ่ มีกิโลสองร้อยกว่านะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นปลาเล็กนะครับ นี่ก็ โลสามสิบบาท นี่ซื้อไปให้แมวได้ปลาเล็กๆ มันยังเป็นจานใหญ่เลยนะครับจานยี่สิบบาท ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชม วันนี้เราเดี๋ยว
โดนค่าแตกไปร้อยหนึ่ง
ปลาโอเยอะเลยครับ
ให้มาร้อยสี่สิบเดือนบอกว่าเอาเดี๋ยวเราเอาตังค์ทอนเขาบอกไม่ต้องทอนเลยบอกว่าเดี๋ยวไม่ทอนเขาอ่ะ หาเลยเนี่ย
ปลาหมึกนะครับร้อยยี่สิบ นี่หมึกอะไรเนี่ยผมไม่รู้จัก แม่ค้าปลาลงครับ
วันพุธ วันอังคารเลยค่ะกลับจากนัดนะ ไม่ใหญ่กลับล่อลูกคุณแตกสอง เปลี่ยนให้
เมื่อวานเผลอกูเอารถยนต์ไปทุบปลาให้
โอ้ยมีผัวแล้วเหรอ
เออเพิ่งมีผัวเมื่อวานเลย
หมึกถาดลิงเขาเรียกหมึกอะไรอะพี่
หมึกหอม
หมึกหอม ตัวใหญ่
ไม่ใหญ่เนื้อเนื้อมันจะเยอะเนื้อหนาเนื้อหนา
อ๋อ ครับ เออนู่นนะหมึกหอมนะครับ
ก็หมึกกระดอง
แอดเรียกไม่ถูก
ก็หมึกกระดองเจ้าตรงนั้น
อ๋อใช่หมึกกระดองอยู่ทางนู้นเนาะ เกิดปลาก็ขาดยี่สิบบาทนะครับ
เหรียญสองบาทเหรียญนึงเนาะ
ครับไม่เป็นไรครับครับ แม่ชมอีกทีนะครับหมึกหอม <laughs>
แปดเก้า อะไรนะ
เราเรา เราถ้าไม่เอาเอาเอาไปถึงบ้านเรา ตอนเที่ยวเรียนได้ก็เลยพวกคนพวกคนเลย
นี่ก็เป็นปลาที่ ทำแล้วนะฮะหั่นเป็นบ้างๆเลยนะครับ หนังหมู เป็นไงครับราคาหมูเดี๋ยวนี้
แพงครับตอนนี้
ขึ้นนะ
นี่ประสบการณ์นี้น่าจะโลสองร้อย ขึ้นหน่อย
ตรงกลางนี่นะ
ต่อหน่อย
โอ้กินไหวกินไหวคือเก่าแล้ว
นี่หมูตัวโลเก้าสิบแล้ว
ใช่ เท่าไหร่ก็กินไหวสงกรานต์เป็นหน้าเทศกาลไง
จากเทศกาล
ถ้าเวลาใครมาเขาก็ต้องซื้ออยู่แล้ว
มันเป็นช่วงของเขานะ
ใช่เป็นช่วงของเขาไง
ว่ากันไม่ได้
เขาเขาไม่ว่าหรอกช่วงนี้แต่
คนขายก็เดินเหนื่อยหน่อย
ใช่แต่แต่ถ้าช่วงหลังสงกรานต์แล้วก็อีกเรื่อง
อ่าใช่หรอกอัน
ถ้ายังราคาไม่ลงนะ แต่สงกรานต์เขาไม่ห่วงหรอกบางคนเขาไปทำงานไกลใช่ไหมพี่เนาะ
นี่คนคนทุกจันเลย
ใช่
คนทุกจันจันสองบาทสองบาท
โอ้โหขึ้นทุกจัน
จันเลยเดี๋ยวเพราะว่าจันจะถึงของการก็ขึ้นทีสี่บาทแล้วเนี่ย
เออนี่ก็อัปเดตราคาหมูนะครับ ยังไงก็ มานะครับที่ตลาดนัดข้างกรุงไทยนะครับ ครับขอบคุณนะพี่ครับผม
ครับผม
ก็เป็นเขียงหมูนะครับ เขียง นี่มันตัวปลาแห้งนะครับ ปลาหมึกแห้งนะ ร้อยนะครับน่าจะขีดหนึ่ง แล้วก็ปลาเค็มไฟฟู นะครับ นี่ก็ปลาหวานถึงร้อยน่าจะขีดนึง นะครับ เรือเป็นร้าน ปลาแห้งเลย ก็ที่คุยกับพ่อค้าหมูนะ ราคาหมูขึ้น อาทิตย์ละสองบาท
ต้องเจอพ่อค้าแบบนี้มันต้องเจอ
นะโอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้
ขายได้ไหมค่ะ
นะครับ ราคาหมูนี่ขยับขึ้นน่าดูเลยนะครับ
เก้าสิบ แปดสิบ
ไก่ตัว ร้อยสามสิบนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่เราประมาณห้าชั่วโมง
โอ้ยขายเยอะเลยขายลูกค้าคุณสามพันเลยขายยี่สิบบาทเรียบร้อยเลยจ้า ได้นะ
นี่เป็นร้านเนื้อไก่นะครับ อาหารสด นะครับมีแยกปีกหน้าอก
สั่งเลยจ้าเลยจ้ากินยี่สิบบาทจ้า
ขาและเครื่องในนะครับ
นี่ไปยี่สิบจ้าเอาไหม จ้าใหม่ๆเลยจ้า บาทยี่สิบบาทเลยจ้า
ก็พี่เอาที่เป็นตัวเลยใช่ไหม ได้ได้อันนี้อันนี้ต้องอันนี้ใช่ไหมตัวนี้เรายืดก็เพิ่ม
นะจ๊ะ บาทยี่สิบบาทเลยนะคะ เลยจ้า ค่ะ อย่างละ บาทยี่สิบบาทนะคะ
ก็ชมกันไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับ ท่านเองก็ พาชม นะครับแผงนะครับที่ตลาดปลานะครับข้างธนาคารกรุงไทยนะ ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่เห็นมีปลาอะไรใหญ่ๆนอกจากปลาโอนะ
จ้ามันมา
โอก็โลแปดสิบบาทนะครับ คือเป็นอาหารสดเยอะนะช่วงนี้นะครับหมู นะครับ เยอะหมูก็แพงนะช่วงนี้แพงขึ้นทุกวัน
เอาเลยจ้า
แพงขึ้นทุกวัน
ดูรถเจ็บหน้าตัวนี้
หมูขึ้นทุกทุกอาทิตย์เลยเนาะ
จ้า
อาทิตย์ละสองบาทสองบาท
หมูคุณเจ้าสอง
แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไก่เทศกาลไก่ดีอยู่ แต่หลังเทศกาลนี้ตัวใครตัวมัน
เอง
ร้านน้ำพริกนะครับมีน้ำพริกด้วยนะครับน้ำพริกปลาร้าก็มี ก็ร้านน้ำพริก หมาล่านะครับหมาล่า
เลย นี่ตำรวจมาจับเลย ป้านี่ขายเท่าไหร่บ้างอ่ะขายถุงละสี่สิบ
นี่เป็นร้านกับข้าวนะครับ แคบหมูนะครับ ถุงละสี่สิบ ข้าวมีหลายชนิดนะครับน่าทานเลยนะช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับ เป็นร้านกับข้าว
ป้า
จะเป็นเนื้อทอดหมูทอด
ใส่นิ้วก่อน สี่สิบบาท
ทอดกันสดๆเลยนะฮะที่ตลาด
ไหนนะแม่ยัง
ร้านไก่ทอดนะครับ นี่ก็ข้าวหมกไก่ นี่ก็ ร้านเป็ดอบนะฮะก็มีขายทุกวันนัดนะฮะที่นี่ นะครับ
ผ่านได้นะคะ ตัวใหญ่ชิ้นใหญ่กันเลยจ้า
ขนมถังแตก จะเป็นพวกแมงนะฮะ มันก็เป็นราบ หมูปิ้งนะครับ ไก่ย่าง